สวัสดีครับ กระผมนายพยับสุวรรณนิต ผู้อำนวยการโรงเรียน Banhuakhlong ขอนำเสนอผลการปฏิบัติตน และปฏิบัติงานเพื่อขอรับการพิจารณา เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ หนึ่งหมื่น ครุชน คนคุณธรรม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณธรรมด้านความพอเพียง ข้าพเจ้าปฏิบัติตนอยู่ในความพอเพียง โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ยึดมาใช้ในการดำรงชีวิตของตนเองและครอบครัว อีกทั้งนำมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน โดยยึดหลักความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน บนเงื่อนไขความรู้คู่คุณธรรม ข้าพเจ้าเป็นคนประหยัด อดออม ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็น ไม่ฟุ่มเฟือย แบ่งเงินออกเป็นสามส่วน คือ เงินใช้จ่ายภายในครอบครัว เงินใช้จ่ายส่วนตัว และเงินเก็บออมไว้ใช้จ่ายในยามจำเป็น และในอนาคต ข้าพเจ้าไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด โดยยึดหลักในการนำศีลห้ามาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งร่วมกับคณะครูโรงเรียน Banhuakhlong จัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เป็นประจำตามวาระโอกาส ข้าพเจ้าร่วมกันกับคณะครูประชุมจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ในการใช้เงินงบประมาณที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อนักเรียน และใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า ข้าพเจ้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อคณะครู บุคลากรทางการศึกษา ภายในโรงเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน โดยการมีส่วนร่วมพูดคุย ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมทำกิจกรรมอย่างมีความสุข และผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ร่วมกับคณะครู จัดทำโครงการปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับนักเรียนและชุมชน อีกทั้งยังมีการนำผลผลิตในส่วนนี้มาใช้ประกอบอาหารกลางวันให้กับนักเรียน และยังสามารถสร้างรายได้ให้กับนักเรียน คุณธรรมด้านความกตัญญู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงการกระทำต่างๆ บนพื้นฐานของความกตัญญูกตเวที ต่อบิดามารดา ผู้มีพระคุณ ประเทศชาติเสมอมา ดูแลบิดามารดาอย่างสม่ำเสมอ โดยการโทรศัพท์ไปพูดคุยเป็นประจำ และเดินทางไปดูแล พาไปรักษาทั้งบิดามารดาเสมอ ตั้งแต่ข้าพเจ้าบรรจุเป็นครู จนถึงวาระสุดท้ายของท่านทั้งสอง เนื่องจากอยู่กันคนละอำเภอ และแม้ท่านจะเสียชีวิตไปแล้ว ข้าพเจ้าก็ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในทุกๆวันพระ และทุกๆครั้งที่มีโอกาส สำหรับผู้มีพระคุณ ข้าพเจ้าเป็นคนไม่ลืมบุญคุณของผู้มีพระคุณ จะช่วยเหลือหรือตอบแทนบุญคุณถ้ามีโอกาส เช่น นำของขวัญไปมอบให้ในวันปีใหม่ ไปเยี่ยมเมื่อยามป่วยไข้ มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ระลึกถึงบุญคุณ และให้ความสำคัญของสามสถาบันอยู่เสมอ โดยการนำครู บุคลากร และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม วันสำคัญต่างๆ เป็นประจำทุกปี อีกทั้งได้สมัครเป็นจิตอาสาพระราชทาน เพื่อทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่สิบ ร่วมกับคณะครู นักเรียน และผู้นำชุมชน จัดกิจกรรมทำบุญโรงเรียน ละหมาดฮายัต และเชิญผู้นำทางศาสนา มาบรรยายธรรมเป็นประจำทุกปี เพื่อให้ทุกคนในองค์กร แสดงออกถึงความกตัญญูรู้คุณต่อโรงเรียน เป็นผู้นำในการให้ทุกคนในโรงเรียนมีส่วนร่วมในการประหยัดน้ำประหยัดไฟ และได้มีการสร้างโรงน้ำดื่มน้ำใช้ของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนได้มีน้ำดื่มสะอาดไว้อุปโภคบริโภค อีกทั้งสนับสนุนให้เกิดการรู้จักการคัดแยกขยะ เพื่อนำไปรีไซเคิลและกลับมาใช้ใหม่ และได้มีการเข้าร่วมกิจกรรม ปลูกต้นไม้ในการสร้างพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้น เพื่อส่งเสริมปลูกฝังให้ทุกคนในโรงเรียนรักสิ่งแวดล้อมใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า คุณธรรมด้านความซื่อสัตย์สุจริต ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงความซื่อสัตย์สุจริต ดังนี้ เป็นคนรักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อตนเองเสมอ สิ่งที่ข้าพเจ้าตั้งใจทำมาโดยตลอด คือเกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ทำให้ข้าพเจ้าตั้งใจในการทำงานทุกๆวัน และสร้างประโยชน์ให้กับนักเรียน โรงเรียน และสังคม ยึดหลักในการนำศีลห้ามาใช้ในการดำเนินชีวิต พูดจริง ทำจริง มีความบริสุทธิ์ใจในการทำงาน ตรงไปตรงมา ดังนั้นข้อมูลต่างๆ ที่ข้าพเจ้าได้สื่อสาร จะเป็นข้อมูลที่ถูกต้อง และเป็นจริงอยู่เสมอ จนได้รับความไว้วางใจในการเป็นกรรมการในการตัดสินผลการแข่งขันต่างๆ อยู่เสมอ ปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงความถูกต้อง ละอาย และเกรงกลัวต่อการกระทำผิดเสมอมา โดยไม่เคยได้รับโทษทางวินัย และเป็นแกนนำในการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ ปฏิบัติงานด้วยความเสียสละโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลักอยู่เสมอ โดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อตนเอง ปฏิบัติงานโดยยึดหลักการรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและของส่วนรวมเสมอ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อทางราชการ เช่น การประชุมวางแผนการใช้งบประมาณของโรงเรียน และการดำเนินการใช้งบประมาณของโรงเรียนอย่างคุ้มค่า ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และมีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างถูกต้องตามระเบียบ คุณธรรมด้านความรับผิดชอบ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนและแสดงออกถึงความรับผิดชอบในการทำงาน ดังนี้ แต่งกายถูกต้องตามระเบียบ สุภาพ เรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะอยู่เสมอ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครูและนักเรียนของโรงเรียน Banhuakhlong ปฏิบัติงานต่างๆ ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา ไม่ให้เกิดผลเสียต่อทางราชการ และทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ ความสามารถทั้งในและนอกเวลาราชการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการศึกษา และการสร้างสรรค์สังคมที่ดี ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามกฎระเบียบของสถานศึกษา แก่คณะครูและนักเรียน เช่น การแต่งกายในแต่ละวัน การรักษาความสะอาด การช่วยกันประหยัดพลังงาน การสวมหน้ากากอนามัย เพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เป็นต้น ได้พัฒนานวัตกรรมทางการบริหารการศึกษา สี่ พี ซี อาร์ Model เพื่อใช้เป็นกรอบในการบริหารโรงเรียนสู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้ได้รับโล่รางวัล ระดับคุณภาพดีเยี่ยม อันดับหนึ่ง การนำเสนอผลงานที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการบริหารการศึกษา ระดับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด และระดับสำนักงานศึกษาธิการภาคเจ็ด นำนวัตกรรมทางการบริหาร สี่ พี ซี อาร์ Model มาเป็นกรอบแนวคิดในการบริหารโรงเรียนแบบมีส่วนร่วม ในการพัฒนาโรงเรียนส่งเสริมครู เพื่อเป็นนวัตกรรมการพัฒนา คุณธรรมจริยธรรมครู และบุคลากรทางการศึกษา สนับสนุนแนวทางพัฒนา แนวทางการแก้ไขปัญหาปรับปรุง เพื่อการพัฒนาด้านการจัดการเรียนการสอน พัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรม มีการส่งเสริมให้ครูส่งผลงานเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม นำเสนอผลงานการปฏิบัติงานด้านต่างๆ เช่น การจัดการเรียนการสอน การส่งเสริมคุณธรรมภายในชั้นเรียน และการมอบรางวัลในช่วงวันครูเป็นต้น ทำให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลครูดีของแผ่นดินขั้นพื้นฐาน และรางวัลครูดีในประเภทต่างๆ ของโรงเรียน เช่น ครูผู้สอนวิทยาศาสตร์ดีเด่น ครูดีในดวงใจ เป็นต้น และส่งผลให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียนอยู่ด้วยกันอย่างความรักใคร่ สมัครสมานสามัคคี ซึ่งเป็นผลที่เกิดจากการใช้นวัตกรรม ในการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน คุณธรรมด้านอุดมการณ์คุณธรรม ข้าพเจ้ามีความตั้งมั่นในอุดมการณ์คุณธรรมเพื่อเป็นหลักยึดในการปฏิบัติตน และปฏิบัติงาน โดยมีพฤติกรรมต่างๆที่บ่งบอกดังนี้ อุทิศเวลาในงานที่ได้รับมอบหมาย โดยมาโรงเรียนตั้งแต่เช้า และกลับบ้านในตอนเย็น พร้อมกับคุณครูทุกคน ซึ่งหลายๆ ครั้งที่ผ่านมา จะมาโรงเรียนในช่วงวันหยุดราชการ เพื่อมาทำงานให้เสร็จตามระยะเวลาที่กำหนด เป็นอย่างนี้มาต่อเนื่องตั้งแต่รับราชการ เป็นแบบอย่างให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ในเรื่องของการตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลาในการทำงาน เพื่อเป้าหมายความสำเร็จในการจัดการศึกษาของโรงเรียน เข้าร่วมกิจกรรมและช่วยเหลืองานขององค์กร ชุมชน และสังคมเสมอมา เช่น ร่วมกิจกรรมทอดกฐินของวัดในชุมชน กิจกรรมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาของโรงเรียนต่างๆ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมละหมาดฮายัต กิจกรรมรอมฎอนสัมพันธ์ ด้วยความเต็มใจ ปฏิบัติงานทั้งในเวลาและนอกเวลาราชการอย่างเต็มความสามารถ และมีนิสัยอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญ คือ บันทึกการปฏิบัติงานหรือสิ่งต่างๆ ที่ได้ปฏิบัติไว้ในเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงเรียน Banhuakhlong และมีการนำเสนอเป็นผลงานไว้ในช่องของโรงเรียนใน YouTube เพื่อเป็นการเก็บรวบรวมสิ่งที่ตนเองและคณะครูได้ปฏิบัติมา โดยใช้เวลาหลังจากปฏิบัติงาน แล้วโพสต์ข้อความหรือสิ่งที่ได้ทำไปในวันนั้น และได้ให้ความช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษา แนะนำวิธีการปฏิบัติตน ปฏิบัติงาน เพื่อพัฒนาคุณภาพของเพื่อนร่วมงาน คณะครูและคนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ผ่านการประชุมพูดคุยทั้งที่เป็นแบบทางการในที่ประชุม และไม่เป็นทางการโดยการพูดคุยส่วนตัว และมีการจัดกิจกรรมนิเทศการสอนของครู โดยเมื่อเข้ารับการนิเทศได้ให้คำชื่นชม คำแนะนำ และข้อเสนอแนะในการจัดการเรียนการสอนของครูให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณครับ วิธีที่ดีที่สุดในการส่งเสริมคุณธรรมให้กับบุคคลอื่น คือ การแสดงออกถึงคุณธรรมที่เรามี เพราะไม่มีประโยชน์ใดเลยที่จะพร่ำสอนคุณธรรมแก่คนอื่น แต่ตัวเองกลับไร้ซึ่งคุณธรรมนั้น การส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณธรรม จะต้องเริ่มที่ผู้บริหารก่อน จากนั้นขยายผลกับบุคลากร เมื่อผู้บริหารและบุคลากรปฏิบัติงานด้วยคุณธรรมแล้ว การส่งเสริมคุณธรรมสำหรับนักเรียนก็จะง่ายโดยปริยาย
แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทาง